สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง The Seeker Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันกันนะคะ ประจำปักหลังของเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพุธการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภจะมีไหม และตัวเลขนำโชคคือเลขอะไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช หรือใครสนใจ อยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริม มาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่ เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวง ค่าเรียนถูกมากค่ะ สามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงปักหลังนี้ จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขออนุญาตผู้ที่เกิดวันพุธทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ สี่หนึ่ง สองสี่ ศูนย์ศูนย์ เก้าแปด สี่เจ็ด ค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ มาดามจะให้ทั้งหมด ห้า หมายเลข ต้องไปจับคู่กันเอาเองนะคะ แล้วแต่ดวงใครดวงมัน แต่มาดามให้ก็เข้าทุกงวดอยู่นะคะ เดี๋ยวลองดูนะ ตัวเลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาฟังคำพยากรณ์กันนะคะว่าการงานของผู้ที่เกิดวันพุธในช่วงปักหลังของเดือนสิงหาคมนี้นะคะ งานของคุณอาจจะเป็นงานที่มีโอกาสที่จะเติบโต มีโอกาสที่จะก้าวหน้าได้จากการผลักดันหรือจากการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ ดังนั้นในที่นี้เขาถึงบอกว่าผู้ที่เกิดวันพุธให้ใช้คำพูดนะ ปากเป็นเอกนะคะ พูดดียิ่งได้ดี ถ้าพูดอะไรที่ อะไรที่พูดแล้วทำให้เราเดือดร้อน หรืออะไรที่เราไม่แน่ใจ หรือเราไม่มั่นใจในตัวเองว่าพูดไปแล้วเนี่ยจะเข้าหูคนที่ฟังไหม ก็ให้นิ่งไว้จะดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเองเนี่ย คำพูดจะส่งเสริมทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะก้าวหน้าและก้าวไกลได้ด้วย หรือใครทำงานที่เกี่ยวเกี่ยวกับด้านการที่ต้องใช้คำพูด อย่างเช่นเป็นครูบาอาจารย์ อย่างเช่นเป็นเซลล์ เป็นเอ่ออะไร เป็นเซลล์ทีนี้จะพูดถึงเป็นไกด์เป็นมัคคุเทศก์ไม่ได้ละ เพราะช่วงนี้โควิดนะ อะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องการพูดการพูดจาโน้มน้าว ถือว่าเป็นสิ่งดีสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเลยนะคะ แล้วถ้าใครที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้เติบโตได้นะคะ ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณทำอยู่ แต่สำหรับใครที่ทำงานประจำนะคะ ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่กับสิ่งเหล่านี้เลยที่พูดถึงงานของคุณก็มีโอกาสที่จะโดดเด่นได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นต้องทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ การพูดการจาต้องระมัดระวังคำพูดให้มากๆ อย่าพูดอะไรที่ ไม่คิด คือคิดปุ๊บพูดปั๊บเลยอย่างนั้นไม่ได้ ทุกคำพูดที่จะออกจากปากเราต้องไตร่ตรองและกลั่นกรองให้ดี ถึงจะส่งผลที่ดีแก่คุณนะคะ แต่ถ้าคุณ คิดปุ๊บแล้วพูดเลยบางทีคำพูดคำจาของคุณอาจจะไม่เข้าหูผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ฟังได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคำพูดของคุณเหมือนดาบสองคมนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ทีนี้มาดูว่าเรื่องการการเงินกันบ้างนะคะ การเงินรายได้สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธยังมีเข้ามาสม่ำเสมออยู่นะคะ ถือว่าเงินไม่ขาดมือนะ เป็นช่วงของการที่เรียกว่าอาจจะได้โดยเสน่หาหรือได้มาอย่างฟลุกๆนะคะ หรือมีคนสนับสนุนหรือมีคน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร มีคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่สำหรับใครที่คิดว่าช่วงนี้กำลังลำบาก ไม่รู้จะทำยังไงดี คนเกิดวันพุธในช่วงนี้ต่อให้คุณลำบากยังไง เงินก็ไม่ขาดมือ มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่นะคะ แต่เรื่องค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายก็ต้องระมัดระวังอารมณ์ของเรานะคะ บางทีพอมีรายได้เข้ามาเยอะเนี่ย จะใช้จ่ายตามอารมณ์โดยที่ไม่ได้ไตร่ตรอง โดยที่ไม่ได้คิดให้ดี มันก็เลยจะกลายเป็นว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายด้วย หรืออาจจะใช้จ่ายหมดไปกับของที่เราชอบ แล้วหักห้ามใจไม่ได้ ทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้าง ความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธมาดูคนโสดก่อนนะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาในที่นี้มองว่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า แต่ว่ามันเป็นการทดลองคบกันนะ คบแล้วถ้าไปกันได้รอดก็คบก็สานต่อ แต่ถ้าไปไม่รอดเข้ากันไม่ได้ ก็ต่างคนต่างไปเป็นช่วงของการที่เรียกว่ายังไม่ได้จริงจัง แค่เข้ามาพูดคุย แค่เข้ามาลองศึกษากันดูก่อนเท่านั้นนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้นะคะ มีเกณฑ์ของการที่จะมีบุตรได้นะ สำหรับใครที่อยากจะมีลูกก็ โอเคได้เลย ในช่วงปักหลังเนี่ยมีเกณฑ์ของการมีบุตรก็การที่จะมีเอ่อหรือว่าถ้าพูดถึงเรื่องความรัก ความรักก็ต้องให้ ทำตัวตะมุตะมิงุ้งงิ้งกันเข้าไว้นะคะ เติมสีสันให้กับความรักบ้าง จะทำให้คู่ครองของคุณเขารู้สึกว่ามันก็ยังเหมือนกับตอนช่วงที่ยังรักกันใหม่ๆอยู่นะคะ ถือว่าเกณฑ์ความรักของผู้ที่เกิดวันพุธก็จัดว่าไม่ได้ไม่ใช่ไม่ดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะแฮปปี้ได้สำหรับใครที่ต้องการที่จะมีลูก ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างนะคะ สุขภาพของผู้ที่เกิดวันพุธระวังเรื่องภูมิแพ้ ระวังเรื่องการติดเชื้อ เพราะฉะนั้นจะไปไหนมาไหนสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองฉีดวัคซีนแล้ว เออไม่เป็นไรฉันฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้ว ข่าวฉีดวัคซีนครบสองเข็มก็ยังติดเชื้อกันถมเถไป เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพให้ดีๆด้วยนะคะ เพราะคุณมีเกณฑ์ที่จะติดเชื้อได้ง่าย เป็น เป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆ อย่าประมาทมากเกินไปนะคะ มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้าง ถามว่าผู้ที่เกิดวันพุธมีเกณฑ์มีโชคลาภไหม มีเกณฑ์มีโชคลาภ มีโอกาสที่จะได้ลาภลอย มีโอกาสที่จะได้ลาภก้อนโต แต่ในที่นี้เขาบอกว่าโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธไม่ใช่เป็นแค่เพียงลาภลอยอย่างเดียวนะคะ คุณมีเกณฑ์ของการที่จะมีโอกาสได้งานนะคะ ได้งานอย่างที่ไม่คาดคิดหรือว่าอาจจะต้องเหนื่อยถึงจะได้เงินนะคะ หรือบางทีอาจจะมีการประมูลงานคนอื่นไม่ได้แต่เราจะได้ นั่นก็ถือว่าเป็นโชคลาภของคุณไปแล้ว มันก็จะไปขัดลาภตรงตรงจุดอื่นนะ เพราะฉะนั้นนะก็ต้องดูนะคะว่าคนที่เกิดวันพุธบางคนหวังเรื่องลาภลอย แต่บางคนเขาหวังว่าเรื่องงานดีกว่า เพราะมันเป็นการกินระยะยาวแล้วได้แน่นอน เพราะฉะนั้นใครถ้าคาดหวังโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงาน คุณก็มีเกณฑ์ได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการงานอยู่นะคะ ก็ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธก็จบคำพยากรณ์แล้วนะคะ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม แชร์ออกไปนะคะ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่น แล้วอย่าลืมกดติดตาม เอ่อ กดติดตามกดไลค์ให้กับมาดามด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามนะคะ สวัสดีค่ะ